อ้าว สวัสดีครับ เอฟซีนะครับเด้อ เอฟซีพ่อทองแหล่ อันนี้ท่านผู้ชมเม้นมาบอกผมเนี่ยครับเด้อ ว่าหินก้อนนี้เป็นหินอีหยัง ท่านผู้ชม เม้นมาบอกพ่อทองแหล่นะครับเด้อ เป็นหินอีหยัง คันเวลาถูตัวนี่เหลี่ยมอยู่ยับยับครับ เวลาเอามาถูตัวแล้วครับเนาะ มันสิออกเหลี่ยมคือกากเพชรครับ นี่นะครับเด้อ อยู่ใต้น้ำ เพิ่นขุด เด็กน้อย ลูกหลานมันไปตึกแห มันไปเหยียบครับ มันไปเหยียบอยู่ใต้น้ำ มันก็เลยมุดเอาขึ้นมา สร้างนี่ที่เพิ่นขุดเป็นแหล่งโบราณนะครับเด้อ แต่ว่าหินก้อนนี้นี่ หินก้อนนี้นี่มันแตกเลยครับเด้อ เดี๋ยวมีอยู่เฟียงเดียว ถูตัวนี่เหลี่ยมอยู่ยับๆ ครับท่านผู้ชม นี่ครับเด้อ ผมสิหมุนให้เบิ่งรอบๆ นี่ข้างๆ เลยครับเด้อ คือจั่งพระนี่แหละครับ มันเป็นแตกเป็นนี่ดีๆ นะครับท่านผู้ชม ผู้ใดว่าเป็นหินอีหยัง ถูตัวมันสิเหลี่ยมครับ พ่อทองแหล่เอามาถูตัว มันหันเป็นเหลี่ยมยับๆ เลยครับเด้อ เดี๋ยวผมสิเบิ่งตัวผมตอนผมถูนะครับ มันสิเหลี่ยม เอาเบิ่งรอยมันแตก นี่ครับ ที่รอยมันแตกออกนะครับเด้อท่านผู้ชม นี่แหละครับ ที่ว่าแตกออก แตกออกเป็นเฟียงนะครับเนาะท่านผู้ชม นี่นะครับ รอยแตกออก หมู่จุดนั่นเหลี่ยมนะครับเด้อ มันสิเหลี่ยม พิสูจน์บ่ได้ครับ จะว่ามันหินอีหยัง นี่ครับ นี่ปิดไฟเลยครับเด้อ สี่เหลี่ยมครับ มันสี่เหลี่ยมดีนี่ยับเด้อครับเด้อ แปลกคือกัน แล้วก็เนาะ ผมก็บ่เคยเห็น หลานมันเอามาให้เบิ่ง ผมขอหลานมาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ มันสี่เหลี่ยมๆ ถูตัวนี่สี่เหลี่ยมเป็นกาบเพชรเลยครับเด้อ แต่ว่าเป็นหินครับท่านผู้ชม รอยแตกมันนี่เลี้ยวไปเข้าไปนี่คือจั่งหัวเพชรหัวพลอยเหลี่ยมยับๆ เด้อครับเด้อ แต่ว่าผู้ใดฮู้ว่าหินอีหยังให้เม้นมาบอกพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ นี่ครับ ถืกไฟมันสิเหลี่ยม มันสิดีของมันเองนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับเด้อ มันจะเป็นจังซี่ครับท่านผู้ชม นี่รอยแตกมันครับ แต่ว่ามาถูตัวนี่ คันเฮามาถูตัวนี่ ตัวสิเหลี่ยมยับๆ เป็นกาบเพชรติดเนื้อเฮาเลยครับท่านผู้ชม เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ แต่เหลี่ยมๆ นั่น นี่แหละครับ รอยแตก ที่พ่อทองแหล่เอามาถู เอามาลองเบิ่งนะครับเนาะ เอามาลองถูเบิ่งว่าได้ยินตาหลานเว้าบ่เสียครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ เบิ่งดีๆ คือคนบ่ครับ คือผู้เฒ่าบ่ครับ เบิ่งเด้อ เห็นบ่ครับ มีหนวดขาวๆ ผมมีครบสุดเลยครับท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ เป็นของแปลก คือคนบ่ครับเด้อ คือผู้เฒ่าเด้อครับ นี่คือผู้เฒ่า เห็นบ่ คือจั่งผู้เฒ่าแบบต่างประเทศครับ คือจั่งคนต่างประเทศ เป็นบ่ครับท่านผู้ชม เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ หมู่เจ้าเห็นคือข่อยบ่ โอ้ เพิ่นตอนเพิ่นอ้าปากครับ จินตนาการเบิ่งนะครับเด้อ คนเด้อครับนี่ นี่แหละครับ ของศักดิ์สิทธิ์ ผมยกมือใส่หัวแล้วล่ะ หลานเราไม่เบื่อเบิ่งกัน ผมขออนุญาตบาดคำ ท่านผู้ชม นี่แหละครับ พ่อทองแหล่เจอของแท้แล้วนะครับเนาะ นี่แหละครับ นี่หน้าคนเห็นบ่ครับ เห็นหน้าคนบ่ นี่แหละครับ ท่านผู้ชม เหลือเชื่อบ่ครับ นี่นะครับ ฟันก็เห็นครับ ฟันขาวๆ เห็นบ่ครับ เพิ่นอ้าปาก ท่านผู้ชม เบิ่งดีๆ นะครับนะ เบิ่งดีๆ ครับ นี่แหละครับ ผมที่ให้ท่านผู้ชมผู้เพิ่นเบิ่งเป็น เบิ่งเป็นหยังก็เม้นมาบอกพ่อทองแหล่เลยว่าหินหยัง หมู่เจ้าเคยพ้อเคยเห็นบ่ เนาะครับเนาะ เป็นหินก้อนคือจั่งพระนั่งนี่แหละ นี่แหละครับ เห็นบ่ ผมคิดบ่ผิดเลย ผมว่า ผมเบิ่งแต่ทีแรกแล้ว ผมว่าคือคน คือจั่งคนอยู่ในหั้นครับ ความรู้สึกของผมเนาะครับเนาะ คือจั่งคนอยู่ในหั้น อยู่ในก้อนหินนี่นะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ เป็นของแปลกที่พ่อทองแหล่เขาก็เห็น เอาถูตัวนี่เหลี่ยมครับท่านผู้ชม นี่เด้อ เบิ่งเอาดีๆ ครับ บัดทีนี้เอาท่าเพิ่นนั่ง อันนี้ผม บัดทีนี้เอา นี่แหละครับ ท่านี่แหละครับ คือพระบ่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ท่านี่ นี่ครับ นี่ ถ้าถูกผมเอาลายหักมันตั้ง นี่นะครับ เป็นรูปจังซี่เลยท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ หมู่เจ้าว่ามันหยัง นี่นะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ นี่นะครับเด้อ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อครับเด้อ นี่ อันนี้อยู่ใต้น้ำ หลานมันไปตึกแห มันไปเหยียบ นี่นะครับเด้อ จังมุดเข้าไปแม่นหินก้อนนี้นะครับท่านผู้ชม เบื้องลายนี่ก็คือหน้าคนคือกัน อันนี้ลายตั้งเพิ่นนะครับเด้อท่านผู้ชม นี่ครับ แต่ที่นี่เบื้องข้างหลังเด้อบัดนี้ นี่ข้างหลังครับ อันนี้ข้างหลังหินก้อนนี้ ที่มันแตก ผมว่ามันตั้งได้ดี แตกออกมาตั้งได้ดี คือจั่งพระนะครับเนาะ คือจั่งพระสมัยก่อน ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆ นะครับเด้อ มีโชคมีลาภบ่ นี่นะครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ที่มาถามหมู่เจ้าว่าหินหยังซิเด้ มันเป็นจังได มีมาบอกเนี่ย เอาลองถูตัวเบิ่งนี่ เหลี่ยมยาวๆ เลยครับท่านผู้ชม ผมเกิดมาก็หัวก็เห็นนี่แหละครับ เบิ่งลายนี่ครับ นี่แหละครับ อันหมู่จุดขาวๆ นั่นแหละครับ เป็นเหลี่ยมๆ เป็นหมู่นี่แหละครับ ติดเนื้อ ติดเนื้อเฮาแล้วก็เหลี่ยมยับๆ ยับๆ ยับๆ นี่แหละครับเด้อ เบิ่งนะครับเด้อ เนื้อหมู่เจ้า ซูมเบิ่งดีๆ ผมก็บ่เข้าใจว่าหินหยัง นี่ครับเด้อ ลายแตกมัน นี่ครับ นี่ครับ เวลาถืกไฟสะท้อน มันสิเป็นจังซี่เด้อครับเด้อท่านผู้ชม นี่แหละครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แล้วก็เม้นมาบอกพ่อทองแหล่คนเดิมเนี่ย หมู่เจ้าว่ามันหินหยัง นี่ครับ นี่นะครับเด้อ ลายมันแตก ทางมันแตก นี่ครับ ผมส่องไฟใส่ นี่ครับนะ นี่นะครับ รอยมันแตก มันสิเป็นจังซี่ ผมเอาถูตัวครับ เหลี่ยมยาวๆ ยับปะ นี่แหละครับ พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยว นี่ครับ คือผมถูแขนผมครับ เห็นบ่ครับ เห็นอยู่แขนผมบ่ครับ นั่นแหละครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เหลี่ยมยาวๆ มันติดแขนผม นั่น เห็นบ่ครับ นั่น อยู่แขนผมนะครับเด้อ ผมเอาหินก้อนนี้นะครับ ถู เบิ่งนะครับท่านผู้ชม เบิ่งนะครับ นั่น เห็นบ่ครับ เหลี่ยมยาวๆ อยู่นั่น นั่นล่ะ เนี่ย ผมถูทั้งสองข้างละ ข้างนี้ก็ถูนะครับ คุณครับ เห็นบ่ อยู่ตามแขนผมนั่น นี่ครับ เดี๋ยวยับๆ อยู่นั่น นี่แหละครับ แปลกคือกัน นั่น นี่แหละครับ ผมก็เพิ่งเห็น นี่นะครับเนาะ นี่แหละ ผมก็เพิ่งเห็นว่ามีหินจังซี่ เกิดมาก็หัวก็เห็นนี่แหละครับเด้อ นี่แหละ ผมถ่ายให้เบิ่งแล้วก็อีมีหยังก็เม้นมาบอกพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเด้อ ว่าหินก้อนนี้เป็นหินอีหยังนะครับเนาะ เป็นหินแนวใดของเพิ่น เพิ่นขุดสร้างครับ เพิ่นขุดลงไปประมาณ 10 กว่าเมตร แต่ 20 เมตรครับ ตอนนี้อยู่ใต้ดินใต้น้ำ เพิ่นว่ามีหงส์มีไหสารพัด มีแต่ไหใหญ่ๆ เป็นเมืองเก่าหรือเป็นอะไรก็บ่ฮู้ เพิ่นขุดไปถืกหม่อง มีแต่ไห มีแต่หยังเต็มครับ แต่ก็มีหินก้อนนี้แหละครับ ผสมผสานอยู่นำ อันนี้ก็เพิ่งได้บ่โดนเด้อครับ แล้วนี่เพิ่งได้มาบ่โดน หลานมันไปตึกแหซะแล้ว มันลงไปมันไปเหยียบครับท่านผู้ชม นี่นะครับเด้อ ยัง อ้าว มื้อนี้เอาส่ำนี้แหละครับ ให้เบิ่งพอเป็นถามความรู้นะครับเนาะ ผมสิถามเป็นความรู้ นี่นะครับ เนี่ย นี่นะครับ ที่ว่าผมว่าเป็นหน้าคน เบิ่งดีๆ นะครับเด้อ นี่ครับ ผมที่ว่ามีคนอยู่ในนี้ ความรู้สึกของพ่อทองแหล่ ความรู้สึกของพ่อทองแหล่ว่า หินก้อนนี้มันสิมีหน้าคน หรือว่าสิมีอิหยังอยู่ในหั้นเนาะครับเนาะ ของแปลกๆ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่นะครับ เอา พอที่นี่พอแล้วครับ เม้นมาบอกพ่อทองแหล่ได้ว่าหินหยัง จบข่าว เอา ให้ผู้เจ้าถืกได้โชคได้ลาภ ผู้หาผู้ใดเห็นนี่หยังอยู่ในหินก้อนนี้ให้ได้โชคได้ลาภ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม พ.ศ. 2567 ครับเนาะ เอา พอจบข่าวไป พ่อทองแหล่เจ้า ครับ ครับ ครับ